ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับผมสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก สามหกสองห้าเจ็ดสอง ครับผมเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะออกสองห้าครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานครับบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้ำน้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลขบ่ทันได้มีแนวทางนะครับเนาะในการไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนาครับผมพี่น้องก็อย่าลืมครับผมเข้ามาเบิ่งเอาครับในช่องทาง YouTube ครับพี่น้องช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะที่รู้อยู่แล้วครับผมก็อย่าลืมเด้อครับผม ครับพี่น้องก็ ฝากพี่น้องแหละครับเป็นสะพานเนาะพี่น้องเนาะครับผมถ้าพี่น้องบ่แชร์ครับออกไปเนาะพี่น้องกับบ่มีคนรู้จักบ่าวแหลมครับผมครับขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับบ่าวแหลมครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันกับบ่าวแหลมครับผมสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะครับสำหรับพ่อแหล่นี่นอนนาครับผม ฟ้าฝนก็ตกดีแท้ๆงวดนี้ก็บ่รู้ว่าครับผม คือสินอนหลับคักครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางพ่อแหล่ครับผมให้วิ่งมาแปด เก้ากับแปดเนาะพี่น้องเนาะครับผมจะหลุดไปครับผมครับตัวเลขวิ่ง ครับพี่น้องต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนานะครับเนาะครับเลขวิ่งกะหลุดเลขจับคู่กะหลุดไปครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับฝากพี่น้องเนาะครับเนาะมาติดตามครับพี่น้องไปนำกันกับบ่าวแหลมครับผมสำหรับงวดนี้ มาเบิ่งครับพี่น้องพ่อแหล่ครับผมนอนนาเนาะครับเนาะเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางกับ ตัวใดแน่เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะครับสำหรับงวดที่จะถึงกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง วันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนา ครับผม มามาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางของพ่อแหล่นะครับเนาะเพิ่นก็จะมาเป็นบนเป็นล่างครับผม บ่ได้แยกกันนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูดครับผมสำหรับเลขวิ่งของพ่อแหล่ครับ ให้มาหนึ่งกับหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องสำหรับ เลขวิ่งพ่อแหล่ก็บ่ได้เด่นมาให้เฮาตัวใดเป็นพิเศษนะครับเนาะ เด่นทั้งสองตัวครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่รอคอยครับผมตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเอาไว้ไปเป็นตัวเลือกเอาไปเปรียบเทียบกันกะใจเย็นๆครับพี่น้องครับบ่าวแหลมครับผม ก็สิเอาลงให้พี่น้องครับไล่ ครับลงให้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องให้พี่น้องครับได้เห็น ตัวเลือกเห็นแนวทางกันทุกๆสำนักครับผม ครับสำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะไปเบิ่งคู่แรกครับพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ครับผมครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับบ่าวแหลมต้องขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะในการทบทวนอีกรอบหนึ่งครับผมครับสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องลาวพัฒนาครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผมพี่น้องบนล่างครับวิ่งรูด หนึ่งกับหกครับผมฝากเลขวิ่งเอาไว้ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งมีเพียงสองตัวครับผมครับสำหรับเลขจับคู่นะครับเนาะคู่แรกครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเด้อครับผม ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนครับผมครับโชคหมานนะครับเนาะร่ำรวยถูกหวยกันทุกผู้ทุกคนครับผมครับ เหตุกิจการงานหยังก็ขอให้ประสบความ มุ่งมั่นปรารถนาตามที่เราอยากได้เนาะพี่น้องเนาะครับ บุญกุศลที่บ่าวแหลมครับเฮ็ดและสร้างอยู่ทุกมื้อครับพี่น้องก็ขอให้หนุนนำพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนครับผมครับให้มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันครับในวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกับเลขลาวพัฒนาครับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่ครับผมครับพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ครับผมครับสำหรับ การแคปหน้าจอไว้ครับเสียให้พี่น้องเนาะครับเนาะ เอาไปนั่งเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักเนาะครับเนาะเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับทิศทางไปทางไหนเนาะครับบางครั้งก็เข้าเต็มๆบางงวดก็มาคือกันแต่ก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะครับมีแค่เพียงสำนักสองสำนักแค่นั้นที่บ่คือหมู่เข้าสำนักที่บ่คือหมู่ครับพี่น้องครับสำหรับหลายๆสำนักเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมก็คาดหวังครับให้เข้าทุกๆสำนักครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมครับจะบ่ได้ผิดหวังกันครับผมครับสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องบ่าวแหลมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผมครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามเอาไว้ก็อย่าลืมเด้อครับผมกดติดตามเอาไว้เนาะครับเนาะเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับลงให้พี่น้องครับกันอยู่ตลอดเนาะครับเนาะครับถ้าท่านใดเห็นแล้วครับคลิปบ่าวแหลมครับดีมีประโยชน์แล้วก็ฟังเบิ่งก็สนุกสนานเนาะพี่น้องบ่ได้เครียดเนาะครับพอฟังอยู่ก็ครับอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะเวลาที่บ่าวแหลมอัปโหลดลงไปครับจะขึ้นหน้าจอพี่น้องทันทีครับเสียงบ่ดังแห้งรบกวนพี่น้องดังปิ้งค่อยๆครับผมครับขอบพระคุณพี่น้องเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะบ่าวแหลมครับผมได้เอาตัวเลขแนวทางครับของพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะเอามาฝากพี่น้องครับผมครับสำหรับพ่อแหล่ครับผมบ่าวแหลมก็ได้โทรหาเพิ่นตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้องครับย่านบ่ทันเหตุการณ์ปัจจุบันบ้านเมืองเนาะพี่น้องครับหาพี่น้องใจฮ้อนคือบ่าวแหลมบ่าวแหลมนี่เลขออกมาเนาะพี่น้องครับอยากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นทันทีเลยเพราะว่าครับความรู้สึกบางครั้งครับพี่น้องเฮากะระยะเวลามันหน่อยเนาะครับเนาะกะเห็นใจครับสำหรับผู้ที่บ่มีเวลาว่างครับผมอาจจะว่างแค่ช่วงกลางคืนครับเหมือนบ่าวแหลมครับตอนช่วงกลางวันก็เฮ็ดงานครับครับบ่ต่างหยังกันกับหงส์พี่น้องครับเชิดหน้าดูดีครับพี่น้องแต่ว่าเหลียวเบิ่งทางตีนว่าซั่นปั่นไวไวไวอยู่เนาะพี่น้องเนาะครับผมหงส์เป๋งซั่นแหละพี่น้องครับหลายท่านอาจจะเป็นเหมือนบ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับเกิดมาบ่เฮ็ดงานเฮาก็บ่รู้ว่าคุณค่าอยู่หม้องใดเนาะพี่น้องครับที่รู้ๆก็ครับค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเพิ่นว่าครับมันก็เลยติดหูอยู่ตลอดพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเว้านัวหัวม่วนกันไปครับก็ขอบพระคุณพี่น้องแหละที่ครับผมติดตามรับชมแล้วก็อดทนฟังบ่าวแหลมครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับบ่าวแหลมก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะครับเช็คเช่นเดียวกันกับพี่น้องที่คอยติดตามครับผมคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวแหลมโดยดีเสมอมานะพี่น้องครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากไปก่อนเนาะครับเนาะครับให้พี่น้องโชคหมานครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเนาะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผมขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม